ถามมาห้วย รถไปบ่มีดอกมีแต่รถสิบล้อเลยเขามาจอดบ่ดีเจ้าของเอารถเก๋งไปเสี่ยงอยู่พุ่น
อืม
ครับ
บ่ให้เห็น ก็เจ้าเลยว่าเออคันมีธุระอีหยังก็ขี่รถไปเด้อเออสิขี่สิบล้อนี่ละไปว่ะ
ค่ะ
อ่าแต่สิตีเลขก็ตีได้อยู่แต่ว่ามัน คันสิตีเลขกันมันตีบ่เป็นบ่เลขมันหลายแล้วมื้ออื่นมื้อฮื้อก็ฮู้แล้ว
วันนั้นเลขโค้งสุดท้ายเนาะ งานก็เจ้า
อ่าสวัสดีครับแม่สวัสดีครับแม่สวยครับ
จ้าจ้าจ้าหวัดดีทุกคน
สวัสดีครับ
โค้งสุดท้ายตามแม่สวย
เออโค้งสุดท้ายเลยมื้อนี้
ตามแม่สวยรวยด้วยกันนะครับอ่ะ
รวยด้วยกัน <laughs> เนาะ
ทราบข่าวมาว่าแม่
มันก็อยากให้รวยเบิดทุกคนแหล้วเนาะ
ค่ะ
แม่ฝันดีมากนะครับโค้งสุดท้ายว่าฝัน
ฝันกินแต่เขา
อืม
กินแต่เขา
งวดนี้ฝันกินแต่เขาไหม บ่ได้กินหยัง ฟันอันฟันมื้อวานซืนน่ะได้กินข้าวนั่งกินอยู่นี่ละกับไอ้ตัวน้อยนำแน่เนาะ นั่นล่ะ
อืม
ก็แล้วเลยมื้อคืนก็บ่ได้ฝันมื้อนี้ก็สิบ่ฝันอีกมื้ออื่นก็สิบ่ได้ฝันอีกแล้ว
โค้งสุดท้ายแล้วเนาะแม่นี่เนาะ
แม่นโค้งสุดท้ายแล้ว
อ้าวมาจากไหน
อืม
แล้วเลข ผีตะโกนบอกก็น่าจะอยู่ในตัวนั้นนะแม่นะ
ต้องสู้อยู่ตัวนั้นล่ะ
ตะโกนเรียกชื่อ
อยู่นำตัวที่ให้ไปแล้วนะ
ครับ
ครับ
เพราะว่าเฮาปล่อยปุ๊บเฮาก็ฝันดีมาตลอดเนาะบ่เคยว่าสิฝันร้ายจักเทื่อ
เลขอะไรนะแม่
ครับ
ขอขอ
คันฝันร้ายก็มื้อกินข้าวยันเท่านี้ลมปังงางอะไรแต่ว่า
อืม
คืนที่สองนั่นฝันว่าเขาขนรถสิบล้อก็ขนรถเก๋งมาจอดวันนี้ละ เออ แต่ว่าเจ้าของซองเบิ่งทะเบียนบ่เห็น
อืม
ก็เลยว่าโอ๊ยบ่แม่นรถเขาลักมาบ่หือ รถลักมาก็สร้างเถอะบัดนี้เฮาเลยเอิ้นว่าเฮ้ย เอารถเก๋งลงไปเสียงให้เฮาแหน่พุ่นไปเสียงไว้หลังบ้าน
อืม
รถเก๋งนั่นแต่ว่ารถสิบล้อจอดอยู่นี่ล่ะ
บอก
ให้เจ้าของเพิ่นเอาไปแต่ว่ารถเก๋งเสียงแล้ว
อ่า
บ้านเลขที่ด้วยแม่จ้ะ
เลขที่สิบเจ็ด
อายุแม่
หมู่สิบสอง
อายุแม่
อายุสี่สิบโอหกสิบห้า
หกสิบห้า เอารถเก๋งไปเสื่องไว้หลังบ้าน
ห้า
แม่น
ฮู้ทะเบียนมันเนาะบ่เนาะรถรถคันนั้นทะเบียนรู้จักทะเบียนมันบ่
ฮะ บ่บ่มีทะเบียน
บ่มีทะเบียน
มันบ่เห็นเห็นแต่ป้ายเห็นแต่ป้ายขาวๆ
บ่
แต่หลังโซนไว้หลังบ้าน
แม่นไปเสียงอยู่พุ่นแหละ
บ้านเลขที่บ่
ก็เลยว่าเสร็จแล้ว แฟนบ่คือสิบ่ได้ย่างแล้วเนาะ
จ้ะ
เว้ยผัวกูบ่ได้ย่างแล้วคิดนะ
จ้ะ
ไปไสก็ต้องขี่รถเก๋งนี่ล่ะไปว่ะเออปานนี้ ก็เจ้าของเขาเขามาเนาะเขาก็ถามมาห้วย รถไปบ่มีดอกมีแต่รถสิบล้อเลยเขามาจอดบ่ดีเจ้าของเอารถเก๋งไปเสียงอยู่พุ่น
อืม
ครับ
บ่ให้เห็น ก็เจ้าเลยว่าเออคันมีธุระอีหยังก็ขี่รถไปเด้อเออสิขี่สิบล้อนี่ล่ะไปว่ะ
ค่ะ
อ่าแต่สิตีเลขก็ตีได้อยู่แต่ว่ามัน คันสิตีเลขกันมันตีบ่เป็นว่าเลขมันหลายแล้วเนาะ
ค่ะ
งานก็เจ้ามีงบน้อยอะนะ
ชอบตัวไหนไหมเอาแม่เลขชอบก็ได้แล้วกัน
คนทุนน้อย
มากเลขชอบนะแม่
อืม
หือ
เลขชอบวงกลม
เลขที่แม่มากเลยนะ
หยังก็
เลขที่แม่ชอบ
เลขเลขมักตัวใด
เลขชอบแม่เลยจ้ะ
เลขที่ที่ว่า
คันสิให้มักอีหลีเลขตัวนี้บ่คันสิให้มักอีหลี
มักแรง
คือเก้าหนึ่ง เก้าสามแล้วก็เก้าศูนย์
เขียน
นี่แหละเลขมักที่สุดในสาม
อ่ะ อ่ะ
เลขมักแม่สวยเนาะ
ตัว ภายในสามตัว
เอาไม่เขียนให้ก็ได้
ค่ะให้แม่
เลขชอบ
เพราะว่าอันสี่เก้าให้เล่นน้อยๆนะเด้อ แต่ว่าเล่นซุ่มนี่คือหนัก
อ่ะไม่เขียนโค้งสุดท้ายเลยใช่ไหมอ่ะก่อนจะ
อืม
แมนมันหนักตัวนี้
จ้ะ
ให้นางใดก็คิดหนักแต่ตัวนี้โอ้แม่มาเพิ่มเลขขึ้นอีกเลยเก้าสามสามเก้านะ
เอาไม่เป็นไรไม่เอาเขียนเลยไม่ชอบเผื่อเขาจัด
นี่เพิ่มอยู่
ค่ะอ่าให้แม่เขียนให้เนาะ
อ่ะไม่เขียนเลยจ้ะ
อืม
ที่เขาให้โปรแกรมไว้นี่นะ
อืม
อ่ะเขียนเลยอ่ะ
เขียนว่านี่บอก
จ้ะ
จ้ะ
เขียนตัวยังไง
ตัวยังไงเลยก็ได้ไหมอ่ะ
เขากลับให้เขากลับเอาเองเขาบอกกลับก็แล้วแต่เขาตัวนั้นเนาะ
อืม
ครับ
จ้ะ
นี่
อืม
อันนี้เลขมักเด้อเลข
เลขมัก
เลขมัก
มักโซนโต
เอาวงกลมให้ก็ได้ไหมเลขมักอ่ะส่วนตัววงกลมให้หน่อยเลขมัก
ฮะ นี่เลขมักโซนโตเลย
ขีดเส้นใต้อะ
มักตัวใดเนาะแม่
วงกลมเลยแม่เลขมักอ่ะ
นี่มักตั้งสามตัวนี่แหละวงบ่วงกลมดอกขีดจังสี่ก็หูอยู่ดอกนี่
ขีดเลขขีดอ่ะแม่โชว์หน่อย
ค่ะ แม่เอามาเบิ่งหน่อยจ้ะแม่โซ่เลยจ้ะ
นี่แหละ นี่แหละเลขมัก
อ่ะแม่โชว์
เลขมักโค้งสุดท้าย
อ่ะโชว์ เอฟ ซี ดู
เนาะ
โค้งสุดท้าย
หน่อยมักโค้งสุดท้าย
โค้งสุดท้าย
นี่มักจังสี่แหละ
อ๋อ
อ่ะ เอฟ ซีเลขมัก
ก็ฝันมาได้กินแต่เขาเนาะ
กินแต่เข่านะครับ
ก็เลยว่าบ้า เลขมันสิมาเก้าสามอีกบ่คือคือฝันลักษณะนี่กินแต่เขาแม่
เก้าหนึ่งเก้าสามแล้วก็เก้าศูนย์
ก็เลย คิดว่าสี่เก้าเก้าสี่นั่นมันดังแห้ง
ค่ะ
ก็เลยย่านมันบ่ออกเพราะว่ามันออกเล่าสองเทือแล้ว
อ๋อ
ก็เลยว่าย่านมันบ่เข้านะ
ค่ะ
อืม
ก็เลยเอาสามเก้าสกัดไว้
ครับ
อืม กันไว้เนาะ
แล้วบ้านเลขที่บ้านเลขที่แม่บ้านเลขที่อะไรนะแม่บ้านเลขที่แม่
แมน บ้านเลขที่สิบเจ็ดมันออกเล่าไปผู้แห้งเลย
อืม
สิบเจ็ด
อืม
หนึ่งเจ็ด
อันนี้หนึ่งเจ็ดออกเล่าไปพอแรงเราก็ไม่ว่า
ออกเล่าไปเบิดแล้ว
อืม
แต่ตัวสี่เก้ามันก็ออกเล่าสองเทือแหละ
อืมมันแม่แม่เลย
อ๋อ
ก็มันก็เลยว่าโอ้ยมันออกเล่าแล้วมันสิออกไทยให้บอก
บ่ ก็กันไว้นะกันไว้เนาะเนาะ
คิดอยู่เนาะ แมน ก็เลยกันเป็นเก้าสามไว้
อืม
ถ้าสามตัวแม่จะชอบตัวไหนมีไหมสามตัวแม่คุณแม่เนี่ย
อืมเออลืมเขียนสามโตให้เนาะ
เออสามโตสองโตสามเอาปากกาอยู่นู่น
เอามาเบิ่ง แต่ว่าเลขพอกับมักเด้อบ่แม่นว่าอืมนี่สามโตเด้อ
เป็นแนวทาง ให้
อืม
มันมันฟังคือต้นกล้วย
อืม
อ่ะ
อืม
เรียกรักมันให้มันครับ
อันนี้เลขพอนี่สิเขียนให้แบบลักษณะนี้เด้อ
อันนี้ครับอ่ะแม่สรุปให้เลยดูดูด้วยกันนะครับทุกคน
นี่เลขพอสิเขียนให้ลักษณะนี้สามตัว อืม
อ่ะแม่ถือให้หน่อยครับจะได้มองเห็น
พอมันได้ศูนย์หนึ่งหาแต่เจ้าของมาเอาเอาตัวนี้ไว้ทางหลัก
แม่
แม่ถือดีกว่า
พอเอิญลักหน่วยโอ้ลักอีหยังก็ หลักหน่วย
อ่ะแม่
หลักหลักร้อย
โอ้ลักร้อยแมนอยู่
อ่ะแม่ถือ
หลักร้อย
อ่ะแม่ถือให้หน่อยครับแม่ถือเหมือนเมื่อกี้นี่ฮะ
อืม
ถือโชว์
อืม
อืม
อาจารย์นั้นเออจะได้ชัดๆหน่อย
เลขพ่อก็มักเด้อว่าบ่มักเด้อมัก
มา
อ่า เอฟ ซี แคปแคปนะครับ
นำมาฝากเนาะ
อืม
นำมาฝากเลขพอลำก่อนนำมาฝากเลขแม่อีกเนาะนำมาฝาก
แมน
เอฟ ซี เนาะ
แมนเอามาฝากเพิ่นแน่เนาะเพื่อมัน
กันมาก เผื่อเผื่อคนตามหา
บ่พุกเมียกับพุกผัวล่ะวะ
อ่า
อืม
ว่าจังนี่จังได๋กับเขาทั้งสองผัวเมียเลยแหละ
เผื่อ
เข้าทั้งหมดนะแม่นะ
แต่ว่ากันตีไปมันก็คือกันบาดนี่
คือกันนะแม่เนาะ
อืมมันมันคือกันนี่
คือกันเนาะหนึ่ง
มันคือกันเนี่ยว่ะ
ครับ
ก็เลยมักว่าเลขหนึ่งมันสิต้องอยู่ข้างหน้าเนาะ
อืม
อืมโกมันน่ะเออตัวนี้ก็ดังคือกัน แต่ว่ามันบ่ทันได้ออกเหล้าก็เลยบ่เอะปานใด
อืม
ออกลาวไปหลายครั้งแล้ว
ให้มันออกเหล้ามันเอะเลยแหละ <laughs>
อันอันที่แม่เขียนไว้สองตัวขีดเส้นใต้มันเก่าหนึ่งเก่าสามเก่าศูนย์เก่าก็เป็นหกเลยเนาะแล้วแต่
แม่น
แล้วแต่เอฟซีเพิ่นจะ
เก้ากับหกก็อันเดียวกันคือว่านั่นล่ะ
จับใส่เป็นหก ครับ
อืม
เก่ากับหกมันก็ตัวเดียวกันอยู่แล้ว
แม่น
อืม
ครับโอเคแม่
เก้ากับหกก็อันเดียวกันมันก็แม่นอยู่
อืม
เนาะ
ครับ
เออ
ครับ
เออลืมบอกว่าเก้ากับหกอย่าลืมเด้อเก้ากับหกอันเดียวกันหยังว่า
ครับ
ฝันกี่วันติดแม่ที่ว่าฝันได้กินแต่กับข้าวบ่อย
การในจริง
เมื่อวานซืน
อ๋อฝันติดต่อกันเลยหลายวันบ่
ฮะ
ได้กิน
เขาสามเทียที่เทีย
ได้
เอ้ยกินข้าวสามเทื่อสี่เทื่อล่ะ
ในฝันแม่
มันฝันเห็นแต่กินแต่ข้าวนี้ว่าบ้าสุดนี่ก็กินข้าวดูแต่เฮ้อบ่ฮู้อิ่มจักเทื่อเนาะอืมโอ้ยก็แล้วว่าโอ้ยยังได้เลขก็ต้องเขา
อืม
จักสิเขาของผัวหรือของเมียก็ว่าจักแต่เลขผัวกับเมียก็อันเดียวกันว่าโอ้ยจักสิเอาตัวใดเนาะ
เลขเขาเลขเขาแท้เนาะ
เขา เขาแน่นอนล่ะ
แม่น
เลขเขาแท้
หรือ
รถ
แน่นอน
เข้า
ว่าเขา
สิบล้อก็จอด
กินเขาอืม
อีหลีแหละ
หน้าบ้าน
เข้าอีหลีบ่แม่
รถเก๋งก็จอดหลังบ้าน
บ่เอาไปเสี่ยงอันนั้นลักของเขาไปเสี่ยง
บ่เอาไปเสี่ยงโอ้นั่นล่ะมันได้อยู่แหละล่ะ
แต่ว่าเขาเจ้าโอ้ยเว้ามาแล้วขนลุกเนาะเขาเจ้าว่าเขาเจ้าซื้อตามอยู่เขาเจ้าที่มาลงน้ำเมื่อนั้นพวกเขาเจ้าไปซื้อเนาะเขาไปซื้อหนึ่งเก้าสี่ก็บอกว่าเขาฝันว่าตำรวจจับพวกเพิ่นไปขังเมิดเพิ่นว่า
ครับ
เว้าเมื่อวานพวกเขาเจ้าที่ซื้อน่ะนะ
ครับ
จับไปขังไว้เพิ่นว่าโอ้เพิ่นว่าแต่บางคนก็ฝันแม่นบางคนก็บ่แม่นก็ว่าแหละเนาะความฝันเนาะ
ครับคนฝันนะแม่เนาะ
แม่นเขาบอกว่าหุ้ยเลขของเขาเลยล่ะกูฝันมูแต่กูซื้อฝันว่าเขาตำรวจมาจับเพิ่นว่าจับไปขังไว้พระท่านได้ออกจากคุกตื่นก่อนเพิ่นว่า
อ๋อ
เออนี่เพิ่นเว้าจังซี่ก็แล้วว่าโอ้ยบ่ฮู้แล้วว่า
แล้วผีที่เคยเรียกชื่อแม่วันนั้นแม่มานอนแม่ฝันบ้างไหมมีมีตกใจอะไรไหมแม่
เฮ้ยบ่ตกอยู่ซื่อๆปุ่นตกผู้เดียวนั่น
อ๋อ แม่นบ่
อันนี้บ่ตก
บ่ตามมาเลยบ่แม่
บ่บ่ตามมาเลยนี่ว่าแต่แม่บ่ตกใจ
หรือว่าตามมา
แม่บ่เคยย้านผีจักเทื่อเนาะแต่ผีกับคนก็อยู่นำกัน
แม่ซื้อได้ แม่ซื้อได้กับผี
ผีกับคนมันก็อยู่นำกัน
วิญญาณ
มันสิไปย้านให้หยังเนาะ
อ๋อ
จักขาขาดแขนขาดก็ยังเห็นมาผู้แห้งแล้วเนาะก็เศร้าย้านตัวแต่ผู้นั้นที่ตกใจเขาเอิ้นแห้งก็มันนั่น
ค่ะ
ยังจำได้แม่เสียงผีเรียกวันนั้นนะยังจำได้เยอะ
เราก็เลย แต่ว่ามันตอนที่ผีเอิ้นน่ะก็ว่าบ่อันนี้ก็คืออยู่เด้
ผีเอิญ
มันปวดหัวสองมือพุ่น
แม่นบ่
แม่นต้องไปโรงพยาบาลพุ่นไปคลินิกอุทุมพรพุ่นบัดนี้ก็ลบมาก็ไปให้พระรดน้ำมนต์
อืม
ก็ตีหัวตีแห้งแน่หลวงปู่มันสิเศร้ามาก็ตีก็เศร้าอีหลีเศร้าเจ็บ โอ้ยจังซี่ก็มีเนาะนี่ล่ะเลยว่าโอ้ย
ผีก็มาเรียกชื่อ
หึ
ชื่อ
เอิ้นจั่งใดก็แม่ผีเอิ้นชื่อจั่งใดคะ
ยังว่าเอิ้นชื่อเจ้าของนี่ล่ะ
เสียงจะไรแม่เสียงเสียงเป็นไง
เอิ้นอยู่กวักกวักสามเทื่อเนาะ
เสียงดังแรงบ่ค่ะ
เฮ้ยดังบ่แห้งจังไดดังบักแห้งเลยแหละปานคนธรรมดาเขาเอิ้นนี่แหละโอ้
บ่
อยากฟังเสียงเสียงแม่อีกรอบเหรอเสียงจะไหนนะแม่นะ
ว่า เอ้ยเสียงผู้หญิง
เสียง
มันบ่แม่นเสียงผู้ชายหยังวะ
เพิ่นเสียงจะไหนแม่เสียงอีกรอบเหรอแม่เสียง
เสียงเอิ้น
ขอเสียงอีกรอบเสียงผีเอิ้นแม่น่ะขอเสียงอีกรอบ
ผีเขาเรียกแม่ยังไง
หึ
ขออีกรอบหนึ่งว่าเขาเอิ้นแม่จั่งใด
โอ้ยก็ยังว่าเอิ้นยายสวยยายสวยจังซี่แหละเอิ้นสามเทื่อ
เสียงดังแม่ดังจะไหนแม่ลองลองทำดู
ดังบักแห้งหนึ่ง
ขอแบบดังๆเลยแม่แบบผีเรียกเลย
เออ
เรียกแบบไหน
เอ้ยเบิ่ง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 พูดพูดขึ้นมาแหละ
คนลุกพูดแล้วคนลุก
แม่เอาแบบที่แม่ได้ยินเลยที่ว่าผีเรียกยังไงวันนั้น
ยายสวยยายสวยยังไงแม่นะวันนั้นนะ
เออเอิ้นยายสวยยายสวยอยู่จังซี่เนาะสามเทื่อแต่ว่าเจ้าของก็บ่เอะใจเท่านี้ที่เฒ่าเอ้ยเขาเอิ้นหยุดก่อนเออคือหยุดให้หยังไปเลยเฮาว่าจั่งซี้บ่ให้หยุดบ่ให้หยุดไปเลยเดินหน้าเลย
อืม
ค่ะ
ก็ฮู้ว่าบ่มีคนเอิ้นแล้วสิไปหยุดเฮ็ดหยังก็ว่าจั่งซี้เนาะแต่เท่านั้นที่หยุดรถ จอดปุ๊บ นั่งอยู่ลงรถนั่งถ่ายอยู่นี่ข้อยสิไปถามแถวพู้นก่อนเออไปถามเฮ็ดหยังเขา
อืม
ถามใดเขาก็สิฮู้เนาะ เขาสิฮู้ชื่อเฮาได้จั่งใด
ครับ
อ๋อแม่น
คนละบ้านคนละหม้องเนาะ
แม่น
ค่ะ
เอ้ยพู้นมันติดมันมันอยู่ ยังวัดอยู่ข้างหน้าจังซี่เนาะก็เอิ้นอยู่ใกล้ๆเนี่ย บัดไปถามเขาเจ้าเขาเจ้าว่าโอ้ย มีศพตายเขากำลังจะโบกปูนได้สิบกว่ามื้อนึงโอ้ยของแม่นฮะว่ะ
อืม
บัดมื้อหลังไปก็เห็น เขาโบกปูนไว้อีหลีแม่ลูกพ่อน่ะสามคนน่ะ
อืม โอ
เอ้้ยของแม่นเนาะนี่มาเอิ้นคักเอิ้นแน่แต่เนาะ
ค่ะ
เขาอยากจะบอกอะไรแม่ไหม
หึ
เขาอาจสิซื่อกับแม่เพราะว่าแม่ซื่อได้เนาะ
แม่น
เขาขอความช่วยเหลือแม่ไหมคะ
สงสัยเนาะ
อาจจะขอส่วนบุญหรือยังไงเนาะ
หึ เทื่อเขาก็สิขอส่วนบุญหรือจั่งใดก็บ่จักเนาะ
ค่ะ
แต่เฮาก็ไปเฮ็ดบุญอยู่เด้อล่ะ เฮ็ดอันนั้นแล้วบัดนี้ลงเลขแล้วก็พุ่นไปวัดหลวงปู่สวงมาเด้อบัดนี้ไปเฮ็ดบุญ
ค่ะ
วัดหลวงปู่สวง
เออลบมาก็ไคแน่อยู่
คนบ่ค่อยมี
วัดไพร่ด้วยแม่ไปวัดไพร่ไป
อืม
วัดหยังค่ะ
ใส่
ไผพัฒนา
โอ้ไปไกลตัวเนาะ
ศรีเกษ
ว้ายแม่ก็ไปแต่วัดนั่นล่ะบ่เคยไปทางใด
อืม
อืมไปนั่นล่ะดุ บัดนี้ก็ไปมื้อนั้นบ่ค่อยมีคนเนาะ เงียบ
ค่ะ
ครับ
มันเงียบอีหลี
อ่ะสุด
ก็เลยลบมาได้พุ่นได้สองมื้อก็ปวดหัวก็เลยไปนี่วัดสิบนี่อีกวัดที่เจ้าของบวชนั่น
บัดนี้ไข้แน่แล้วบ่ค่ะ
หายแล้ว
ดีขึ้นแล้ว
หายแล้ว
เศร้ามิดทิพย์เลย
แม่ไหม เสาร์ไม่ติดเลยบอก
แม่น
อ๋อนี่ก็บอกเลขให้ได้ตลอดแล้วแม่เนาะ
จ้ะ
อ่าสุดท้ายนี้แม่มีอะไรจะฝากลูกหลานไหมแม่อ่ะ
นะโอ้ยคือ บอกคันคันผีบ่เอิ้นก็บ่หนักดอก
ใช่พี่เอิญเลยหนักหัวเลย
เขากำลังลองใจเบิ่งเนาะมันสิแข็งส่ำใด
ค่ะ
อืม
แม่นอยู่บ่
เขาสิแข็งส่ำใดล่ะจิตนี่
ค่ะ
จิตสัมผัสนี่ มันเป็นลักษณะนั้น
แต่ว่าแม่หั้นบ่ย้าน
ครับ
บ่
ซื่อๆอยู่
ซื่อๆ
ครับ
เท่านั้นที่ย้าน
ย่าน <laughs> อาจารย์รับในย่าน
ย้านคักย้านแน่ห่วยบ่ย้านจังใดเอิ้นจักบ่เสียงเนาะ
เสียงบักดังแรงว่า
เอ้ยดังแฮงคือ
จากหม้องนั้นบ่มีหยังบ่มีคนบ่มีหยัง
บ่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 มีบ่มี บ่มีมิดติ๊บ อืม
กลางวัน
นั่นเลยว่าโอ้
แสกๆเนาะ
อืม
กลางวันแสกๆเรียกดังฟังชัด
แล้วนี่ก็คนว่าโอ้ย ก็เลยไปให้หลวงปู่หลวงปู่ทั้งนั้นเขาเบิ่งเนาะให้เบิ่งลายมือมาโอ้ยโยมมีกากบาททั้งสองข้างห้วยมันมีเป็นจังไดสิตายบ่หลวงปู่ <laughs> เจ้าของก็ถามไปจังซี่เนาะ
ค่ะ
ห้วยคนสิบ่ตายบ่หลวงปู่บ่
จอดรถเบิ่งแล้วว่า
บ่ตายเพิ่นว่า มันผิดมนุษย์มนาเพิ่นว่า
มีคนอยู่หรือว่า
ค่ะ
เนี่ยว่าไปไปไป
มันก็มีอีหลีเด้นี่
ก็ดูเลยแม่อ่ะ
นี่ดีบ่
นี่กากบาทมืออันใหญ่ก็มีอันเล็กก็มีนี่
สองสองข้างเลยแม่หรือว่าข้างเดียว
ทั้งสองข้างเลยอย่างว่า
อ่ะแม่ขอดูหน่อยสิ
แล้วเบิ่งได้ค่ะแม่เบิ่งอยู่ทั้งสองข้างแม่จ้ะ
นี่
อีกข้างหนึ่ง
นี่นี่กากบาทมือนี่
จ้ะ
แม่นอยู่บักใหญ่เนาะ
อันนี้ตัวใหญ่มันก็แมนอยู่อันนี้ตัวน้อยนี่
อืม
อันอันหนึ่งอยู่ไหมอ่ะขอดูอันหนึ่ง
อีกข้างหนึงแม่เอามาร่วมกันเบิ่งดู
ด้วย
อืม
นี่อันนี้ก็มีอีก นี่ มันมีกากบาทนี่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  อยู่ฝ่ามือนี่สองข้างเลย
อ๋อ
เอาแม่มาร่วมกันดูแม่
เนี่ยว่ะ
ใหญ่
มาร่วมกันใกล้ๆ
นี่
ผมเป็นแม่เลือกตั้ง
เอาเอาลงสิแม่เอาลงเอาลงสิ
กากบาท
อ่า
ง่ายขึ้น
ใหญ่เลย
อืม
คือง่าย
ค่ะนั่นล่ะ
เออนี่แหละ
อืม
ใหญ่เลยแล้วกัน
โอ
มีโชค
้
กากบาทใหญ่ก็มีอันเล็กก็มีนี่อยู่อยู่ทั้งใต้นี่ก็มีอีกนั่นห้วยคนนี้ยังก็มีกากบาทหลายแต่หา
ก็แม่มีโชค
แล้วแต่กี้
เบิ่งผู้อื่นคือบ่มี
แต่กี้แม่บ่มีบ่บ่รู้บ่
อืมบ่รู้
ไม่ได้ดู เรียก
บ่รู้
เขาเรียกมีเส้นนะแม่มีเส้นเส้นเส้น
แม่น
คนกากบาทเขาว่ามีเส้นนี่แม่
กากบาท
แต่ว่าไปอั่น
มีเส้น
เส้น
ไปวัดอีหยังอยู่พนมไพรหรือวัดอีหยังที่เฮาไปนั่น
มีจิตสัมผัสมีเส้น
อันนั้นแม่ขาวก็ท่วงปั๊บโลดโอ้ย
มีเส้น
ยามเกิดมาก็ขี่ดอกบัวขาวมาเกิดจังดีเนาะเฮาก็เลยว่าเฮ้ย ข่อยบ่ได้บอกเจ้าฮู้ได้จังไดก็ว่าข่อยบ่ทันได้บอกผู้ใดว่าจั่งซี้เนาะ
จ้ะ อ่ะ
แม่ซี่เขาก็ แข็งเติบอยู่
อันนี้ก็ขอบคุณคุณแม่มากเลยนะครับอ่ะสุดท้ายแม่มีอะไรจะฝากลูกหลานไหมครับ เอฟ ซี ที่ชมอยู่ไหมมีอะไรจะฝากมาให้พรเลยแม่
โอ้ยให้พ่อในถือหมดทุกคนนั่นล่ะอยากให้ให้ถือเลขนั่นล่ะ
จ้า
จ้ะ
พอมีเงินมีใช้เนาะเที่ยวปีใหม่
ตัวเลขที่ให้เนาะ
ค่ะ
จ้ะอ่า
ให้ร่ำให้
ค่ะ
อืม
รวยของเลข
ขอบคุณ
ปีใหม่พอดีเนาะ
ค่ะ
ครับ
ให้เอฟ
จ้ะอ่า
ซี และให้คนที่ซื้อนั่นถือหมดทุกคนบ่อยากให้เสียเงินดอก
จ้ะ
ผู้ใดบ่ซื้อบ่ถูกเนาะแม่เนาะ
แม่นอยู่
บ่ถือ
แม่
ถึงหมดทุกคน
ก็บ่ซื้อเนาะ
ก็บ่ฮู้ว่าเลขมันสิออกตัวใดเนาะ
ครับ
อืม
อ่าขอบคุณคุณแม่
เอ้ยจังว่า
ให้มีโชคมีลาภปีใหม่กันเนาะ
สวยมากเลยจ้ะ
จ้าให้เขาได้เที่ยวปีใหม่ปีหยังแหน่
ใคร ใครอยากสวยดูแม่สวยแล้วก็รวยด้วยกันนะครับอ่าสาธุสาธุครับครับผม
<laughs> แม่นอยู่